เรลคอนซาแทนโจโกเมสนาที 37 7 คะแนน เล่นด้วยความมั่นใจไม่มีจังหวะเล่นเสียวการเข้าบอลแม่นยำทำหน้าที่แทนโกเมสได้ดี วาตารุเอนโด แทนไรอันกราเฟนแบกนาที 57 6.5 คะแนน คุมเกมแดนกลางได้เหนียวแน่นครองบอลดีตัดบอลเก่งแต่การผ่านบอลขาดความแม่นยำไปนิด ดีเอโกโชตาแทนโคดี้คักโปนาที 58 7 คะแนน เล่นได้วุบวับน่ากลัวขยันวิ่งหาพื้นที่ตลอดจังหวะจบสกอร์เฉียบคม ฮาวิเอลเลียตแทนเคอร์ติสโจนนาที 74 6 คะแนน เล่นด้วยความขยันทุ่มเทวิ่งทุกจังหวะไม่ปล่อยให้นักเตะเวสต์แฮมได้เล่นง่ายๆ คอสตาซิมิคาร์แทนแอนดรูโรเบิร์ตสันนาที 74 6 คะแนน หน้าที่หลักคือการคุมเกมรับและก็ทำได้ดีส่วนเกมรุกไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่